เตรียมเปิดตัว Xiaomi 13 Pro แบบ Global วันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ Xiaomi 13 Series น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นที่หลายคนรอคอยเลยนะครับ เพราะหลังจากที่เปิดตัวที่จีนไปแล้ว ก็สร้างกระแสฮือฮาพอสมควรเลยครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลยืนยันแล้วครับว่า Xiaomi 13 Pro รุ่นท็อปจะเปิดตัวแบบ Global ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ครับ โดย tipster ชื่อดังอย่างอีฮานอากาวาลได้แชร์ภาพทีเซอร์ของ Xiaomi 13 Pro ที่มีการระบุวันที่เอาไว้ว่า 26.02.2023 พร้อมระบุในแคปชั่นว่า Xiaomi 13 Pro จะเปิดตัวในอินเดีย วันเปิดตัวจะประกาศในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ เวลา 21.30 น ตรงกับเวลาบ้านเราคือ 23 นาฬิกาครับ แถมเจ้าตัวยังคาดการณ์ว่า Xiaomi 13 Pro จะเปิดตัวและวางจำหน่ายในประเทศอินเดีย ช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ด้วยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่า Xiaomi 13 Series อาจเปิดตัวแบบ Global ในงาน MWC 2023 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคมนี้ครับ ส่วนบ้านเราก็มีข่าวว่าผ่านการรับรองจากกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Xiaomi 13 Pro ก็ถือว่าเป็นเรือธงอีกรุ่นที่น่าสนใจ เพราะทางสเปคที่อัปเกรดมาแบบสุดขั้น ด้วย Snapdragon 8 Gen 2 ใช้หน้าจอโค้งที่สว่างที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน Android อีกทั้งยังได้กล้องชุดใหม่เซ็นเซอร์ 1 นิ้วที่พัฒนาร่วมกับทาง Leica อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ